ใครเคยกินเสาวรสบ้างคะ ใครที่ยังไม่เคยกินยายจะบอกวิธีกินง่ายๆนะคะ อร่อยด้วยค่ะ เสาวรสที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะมีสีเหลืองกับสีม่วง สีเหลืองนี้จะออกรสเปรี้ยว สีม่วงจะมีหวาน เสาวรสเป็นผลไม้ ที่ช่วยลดไขมันในเลือดค่ะ วันนี้ยายจะพากิน เสาวรสให้อร่อยอร่อยค่ะ จะบอกวิธีกินเสาวรสแบบง่ายๆนะคะ เมื่อเราได้เสาวรสมาแล้ว เราก็จะล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่ง วิธีผ่าเราก็ระมัดระวังอย่าให้น้ำเสาวรสออกนะคะ เมื่อผ่าเสร็จแล้ว เราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย อันนี้จะใส่เกลือนะคะ กินได้ทั้งเมล็ดเลย นี่ ยายจะกินให้ดู เราเคี้ยวเมล็ดเลยค่ะ นี่กินทั้งเมล็ดนะคะ ทีนี้อีกวิธีหนึ่ง คนที่ไม่ชอบเมล็ดนะคะ คนที่ไม่ชอบกินเมล็ด เราก็จะเอา ผ่าเสาวรสออกประมาณสักสองลูกหรือสามลูกหรือแล้วแต่เราจะ ทานจะกิน แล้วเราก็เติมน้ำสุกลงไปนิดหน่อย เอาไปเอาไปปั่นค่ะ ปั่นปั่นให้ เนื้อ หุ้มเมล็ดนี้ออก แล้วเราก็มากรอง แล้วเรากรองแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี้ได้น้ำเสาวรสออกมา และตัวนี้เราจะเติมเกลือ หรือจะเติมน้ำผึ้งก็ได้ แต่ในแก้วนี้ยายเติมน้ำผึ้งค่ะ อันนี้ก็ กินได้อร่อยเหมือนกัน ลองทำนะคะ กินง่ายๆ มีประโยชน์มากมายค่ะ
ประโยชน์ของเสาวรสนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบำรุงปอด ช่วยลดไขมันในเลือด รักษาโรคความดันโลหิตสูงค่ะ